สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักและเคารพ ตอนนี้เราจะมาดูนะครับ ได้ยินเสียงแกรกแกรกแกรก ไม่รู้ว่าใครทำอะไรนะครับ นี่เห็นแล้วครับ โอ้ ช่างซ่อนของเรานี่เองนะครับ เป็นยังช่างซ่อน
ขัด ขัด
ขัด อ๋อ นึกว่าขึ้นไปลูบๆ คลำๆ นึกว่าไปเฮ็ดหยัง กำลังขัดนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนขัดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆ นะครับ ว่าวิธีการขัดของช่างซ่อนจะเป็นแบบไหนนะครับ ไป ตอนนี้ลุงปานก็มีหน้าที่แค่โป๊ปูนฉาบนะครับ เขาเรียกว่าฉาบฝ้าเพดานนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็มาดูช่างซ่อนนะครับ โอ้ มีรถแปลกๆ มาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ารถอะไร รถน้ำแข็งนี่เองนะครับ มีหนุ่มหล่อมา หนุ่มหล่อโสด ไม่โสด โสด มาส่งน้ำแข็ง จักกระสอบแม่บ้าน จักกระสอบครับ
จ้ะ
น้ำแข็งจักกระสอบ
ถังนี่ล่ะ
เต็มถังบ่
ประมาณสี่ห้าสอบ
สี่ห้าสอบ อ๋อ นี่ครับ เราก็มาดูช่างซ่อนต่อนะครับ อ๋อ ต้องขัดให้ละเอียดแม่นบ่ช่างซ่อน
ครับ
โอ้ นี่นะครับ ของแบบนี้สอนไม่ได้นะครับ ถ้าคนขึ้นไปสอนนี่ คนสอนนี่จะขาวเหมือนช่างซ่อน <laughs> แม่นบ่ลุงปาน <laughs> เราจะสอนอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ นะครับนะ นี่ ดูครับ เคยขัดมา เคยขัดมาอยู่บ่นี่
บ่เคยครับ
เทื่อแรกบ่
เทื่อแรกเลย
ก็มาลองเบิ่งว่าสิขาวหรือบ่ขาวเนาะ
โอ้ แม่นครับ
โอ้
ถ้าฮู้จักเนี่ยคงบ่มาแล้ว
<laughs> ถ้าฮู้จักนี่บ่มาแล้วแม่นบ่ ว้าย จะตัดทรงน้อยแต่พอโตแม่เนาะลุงปาน เออ ซอยกัน เขาหลอกล่อให้มาตั้งเหิงแล้วเจ้ารวมตัวเองเนาะ
อ่ะ แป้งบ่มื้อนี้
เราจะมาดูว่าช่างซ่อนนี่จะขาวหรือไม่ขาวนะครับนะ
อ่ะ แป้ง
นี่ เจ้าต้อง นี่ ลูบยาวๆลูบยาวๆยาวไปอีกยาวไปอีก นั่นล่ะ ลูบขอบมันก่อนหาม ลูบขอบทางนอกซะก่อน ถ้าเป็นฝ้าธรรมดาเนี่ยเขาลูบแจ๊ด แจ๊ดแจ๊ดแล้วเลยได้สอนเลย แต่นี่มันไปฆ่าตะปูนะ
อืม
เจ้าต้องคัดหัวตะปูนะออกพร้อมไหน
คัดเลยเหรอ
<laughs> แต่นี่ไปหาค้ำอยู่แล้วอยู่ออกอยู่บ่สองหัวนะ
อย่าอยู่
นี่ครับ เริ่มความแจ่มเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วครับหลังจากช่างซ่อนขึ้นไปเนี่ยครับ ต้องแลกมาด้วยความขาวนะครับเจ้าบ่ต้องไปซื้อครีม ผิวคมผิวขาวเด้อ ถ้าเห็นเขาเห็ดฝ้าเห็ดอย่างเจ้าไปขอคัดเลยจะขาวเนียนเลยผิวเจ้า
โอ้ย ได้เมียเดี๋ยวสิบอกเมียให้แหละบ่ต้องครับ
<laughs>
ปึ้งครีมนะ
บ่ได้เปลืองครีมอ่ะ
บ่ต้องใส่ครีมรุ่นนี้นะ
ปึ้งครีมลูกสาวเลยนะ
บ่ต้องซื้อครีมขาวนะครับนะมา ใครที่เป็นสาวๆนะครับก็มาหา สามีเป็น ช่างฝ้าเพดานเด้อครับเด้อเวลาขัดนี่ ขัดเลยครับ มาขึ้นมาขัดเองเลยรับรองขาวครับ มาดูแขนช่างซ่อนนะครับ เริ่มขาวแล้วครับนี่ เริ่มมีแววขาวแล้วนี่ โอ้ ไม่ธรรมดาซะที่ไหนนี่ รู้
บ้านก็
สึกเป็นไงช่างซ่อน
โอ้ยมันก็ วิวได้จักหน่อย
วิว นี่ คือกันกับขอบพ่นสีอยู่บ่ช่างซ่อน
มันบวกคืออะไร
บ่คือบ่
อันนี้มันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเนาะ
เกาะสีรถมันยากกว่าหั่น
ยากกว่าห้านั่นบ่
หลายเท่า
แต่มัน บ่เสียวได้เนาะ
แม่นเหรอ
แต่ถ้าสีรถทั่วรถยางก็ยักเสียวๆอยู่เลยเนาะ เงยหน้าดูนี่เป็นมีความคิดเห็นเป็นไงครับนี่
มิ่งว่างมิ่งว่างมิ่งว่าง
วิ่งว่างวิ่งว่างยังง่วยลูกยังง่วยยังง่วยมันบ่ก้มลงมาบัดวับรถมันบ่
ว้าว
น่านี่คือความรู้สึกคนที่ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าเงยหน้าขึ้นไปทำงานนี่ก็ ถ้าก้มลงมาปุ๊บนี่จะ มันจะง่วยมันจะง่วยภาษาอีสานนะครับ
นิ่งว่ะ
ภาษาไทยก็หัวจะฟั่มลงมาให้ได้นะครับ เราจะมาตามดูช่างซ่อนนะครับว่าช่างซ่อนนี่จะขาวจริงไหม ในภารกิจขัดฝ้าเพดานนะครับนะ ถ้าไม่ขาวนี่ โอ้บ่ต้องอาบน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ
มา
คัดนี่แล้วบ่ต้องอาบน้ำ
โอ้บ่ได้แล้ว
ป้าผิวมันยังขาวยังแจ่ม
อืม
หลังจากที่ น้องมาส่งน้ำแข็งแล้วก็ ป้าด
จ้างหลังงานเลย วันละบาท 150 ง่ายเลย150นั่นละวันละ300นะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ยพอแล้ว
โอ้อยากให้มันเนียน
โอ้ยเนียนลายมันก็หมดเนาะ
ขับจังเลย
เออ เออหมุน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 เออนั่น
บ่ต้องไปจิกเขาดอกนะหัวน้อย มันหัวน้อยมัน หัวหลาย
นั่นครั้งแรกต้องมีทดลองทดสอบทุกอย่าง
แล้วเราก็มาสัมภาษณ์ลุงปานนะครับนี่ตอนนี้กำลังกิน
อร่อยเลย
ทุเรียนนี่ ป้าปีนี้จะกินได้เท่าแล้วครับทุเรียนนี่ครับ
โอ้นับหวังเต้านะครับ
สาวรสชาติเป็นไงครับมักอยู่ครับ
โอ้มากครับ
รสชาตินี่
เอาแล้วกูครับไปแล้วครับ
กินกับข้าวเป็นบ่
ครับ
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนี่ต้องทุเรียนตามมันนี่
ครับ
สุดยอดเลยเป็นบ่ครับ
อร่อย
แสดงว่าเท่าหลายแล้วเจ้า ต้องมีของหวานตามไปนี่เส
ไม่บอกอย่าหลอกถามว่ะ
หลอกถามเจ้าซื้อดอก
กลัวจะเบิดเครือ มาเห็นงาน
ก็พอที่เดาๆออกอยู่ดอกว่าเจ้า รุ่นราวคราวใดนะถ้ากินข้าวแล้วกินของหวานนั่นกินมะพร้าวน้ำมอกเราไม้ตามนี่ นะครับนะ นี่ก็หยอกเย้ากระเช้าแย่นะครับ เราก็มาดูนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เห็นบ่คือคอยเว้าบ่ใช้เอาแขนลงมาเบิ่งนู้ฮะ โอ้ขาวแล้วเริ่มขาวแล้วซักซ่อนนี่โอ้ยนี่ครับ
โอ้ผมไปซื้อแป้งคอยมาเนี่ย
ความมันตรงนี้
เห็นไหมครับ FC ผมไม่ได้หลอกไม่ได้
แล้วยังบ่ทันได้อันนั้น
ผมไม่ได้โกหกนะครับนะ
งานไปตาม ท้องเลยเนาะ
สาวสวยท่านใดที่ผิวไม่ขาวไม่เนียน นี่มานี่มีสามีแบบช่างฝ้าแบบช่างซ่อนนี่ครับ รับรองขาวเนียนนะครับ
โอ้ยเกะออกแล้วกินแล้วเหม็นบาดเลยทุเรียน
อ๋อจะอย่าเพิ่งออกได้ทางเดียว
โอ้ยผมหูดี <laughs> ผมดันนกรู้ นี่ เพดานแห้งหลายมันสิแตกเทิง
โอ้ย
ลูบๆ เบาๆ แตกแลกถึงๆ ได้ทราบไหมละ มันบ่มีผ้านะ นี่ครับ โอ้ ละอองอย่างกับหิมะนะครับ อย่างกับหิมะตก ถ้าใครไม่แถวๆ สกลนครนะครับ หิมะไม่ตก อยากดูหิมะตก มาดูที่นี่นะครับ ถ้าอยากได้ครีมฝ้าผิวขาวก็มาที่นี่นะครับ นี่ นี่คือขั้นตอนการทำฝ้าเพดานนะครับ เริ่มเก็บงานนะครับ โดยการขัดฝ้าเพดานนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ